ระแนงกัน
ขี้เสือก
signature ของเรานะคะ เพราะว่าเราใส่ใจในความเป็นส่วนตัวของลูกค้า เราแถมให้ทุกๆหลังเลย ตรงเนี้ยคือหลังบ้านนะคะ ทุกคนช่วยประหยัดไฟกันได้เยอะเลยล่ะ
ข่าวดีชาวบ้านบึง บ้านรีโนเวทผ่อนถูกๆในหมู่บ้านยอดฮิตทำเลยยอดฮอตมาเสิร์ฟอีกแล้ว
คิดดีโฮมมาอยู่ที่นี่กันอีกแล้วนะคะ กับกะศิราบ้านบึงค่ะ ซึ่งหมู่บ้านนี้นะคะ บอกเลยว่าพี่แจง renovate ให้ใหม่ทุกหลัง ที่บอกว่าทุกหลังเพราะว่าเรามีให้ถึง 3 หลังด้วยกันค่ะ ซึ่งตอนนี้ขายไปแล้ว
สองหลัง
ถ้าใครสนใจอยู่ลองติดต่อเข้ามาดูนะคะ มาดูข้างในบ้านกันอีก
นี่ค่ะลานจอดรถก็กว้างมากๆแล้วจอดรถได้1คันและติดระแนงด้านข้างเพิ่มความเป็นส่วนตัวหลังคา PU โฟมกันร้อนคุณภาพดีเยี่ยมและสไตล์ของเราค่ะปูกระเบื้องให้ใหม่ไม่ใช้ของเดิมครับ
หลังนี้นะคะ พื้นที่ใช้งานได้จริงค่ะ 24 ตารางวา 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำโถงก็ไม่ใช่ธรรมดาเลยถึงจะเป็นทาวน์เฮาส์แต่ว่าโอโถงสุดๆค่ะ มาดูห้องนอนกันดีกว่า มีทั้งด้านหน้าและด้านกลาง และด้านกลางโอ้โหทุกคนนี่เลย หน้าตากว้างๆประมาณนี้เนาะ <laughs> มันกว้างจริงๆค่ะ และห้องกลางอย่างที่บอกห้องกลางมันทำไมเหรอมันก็มีหน้าต่างเหมือนกันยังไงล่ะคะขนาดห้องเนี่ยไม่เล็กเลย ทุกคนต้องลองมาดูด้วยตัวเองนะคะ ว่าวางเตียง6 ฟุตได้
พร้อมชุดเฟอร์ห้องนอนได้แบบครบเลย
และห้องน้ำค่ะบอกเลยว่าขนาดใช้งานได้จริงอีกแล้ว ซึ่งมันไม่แคบ
และสุขภัณฑ์ใหม่มาแน่นอนจ้า
แยกโซนเปียกแห้งใช้งานได้สะดวกโซนครัวค่ะพี่แจงชอบแถมอย่างที่ทุกคนรู้นะคะ ว่าเราแถมให้ทุกๆหลังเลย ไม่ว่าจะเป็นเคาน์เตอร์ซึ่งขนาดนี้ความสูงพอดีมากๆ และมาพร้อมกับซิงค์แบบนี้ ใช้งานได้แข็งแรงนะคะ มีเตาแก๊สให้หูดูดควันปลั๊กไฟสิ่งจำเป็นทุกอย่างพี่แจงให้อย่างเต็มที่ค่ะ นอกจากนั้นค่ะนี่เลยมันสว่างที่ไม่เหมือนว่าตรงเนี้ยคือหลังบ้านนะคะ ทุกคนติดระแนงให้เช่นเดียวกันค่ะ หลังคา PU โฟมกันร้อน ติดไฟให้เรียบร้อยและมีช่องรับแสงธรรมชาติลงมานะคะ ช่วยประหยัดไฟกันได้เยอะเลยล่ะ บ้านในทำเลคุณภาพแบบนี้ต้องที่นี่เลยค่ะกษิราบ้านบึงนะคะ ถ้าใครสนใจติดต่อคิดดีโฮมมาได้เลยค่ะ เพราะว่าพี่แจงมีบ้านเสิร์ฟทั่วชลบุรีไปเลยคิดดีโฮมจ้ะติดต่อเบอร์นี้ได้เลยนะคะ เจอกันค่ะ